ขึ้นมานอนบนเตียงมา ปิดปิดไฟนอนได้ละป๊าป๊ามาดึกลูก
เอา
ทำไมล่ะคะ
เอาป๊าป๊าก่อน
ถ้าป๊าป๊าไม่เห็นโทรมาเลย
ก็โทรหาป๊าป๊าก่อน
ไม่โทรก็ป๊าป๊าไม่โทรมาแม่ก็ไม่โทร อือหือ
ดำดัน
เอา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 กระสือมากระสืออยู่ตรงนั้นน่ะนะลินอ๋อฮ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 อ ฮอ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  หนีสิหนีหนีสิ มาขึ้นที่นอนสิครับ เออเออ ก็ทะเลาะกันอ่ะแม่รำคาญ พี่ออกระสืออยู่ข้างหลังละ
ไม่เห็นจะมีเลยมีเจ็บไก่ไม่ใช่นะ
<laughs>
มีเจ็บไก่
ไหนอะไก่
นั่นไง
ไหนไก่ลูก
นั่นไงไก่ไหม
เป็ด ฮะ
ไก่หนอน
ไก่หรือเป็ดอันนั้นอะ
ไก่
ไก่หรือเป็ด
แม่แหละไก่
เป็ด
ไก่ไก่
ไก่จริงปะ ลูกเจี๊ยบเหรอ
เจี๊ยบนอนนี่
ก็มันร้องแควกแควกมันก็ต้องเป็นเป็ดดิลูก
ไม่ใช่ตรงนั้นมันคือหมาไก่
ไหนหมอนไก่
ไก่ นี่ไงนี่ไง
อ๋อโอเค มันไม่ใช่กระสือแม่มองผิดเป็นหมอนไก่ใช่ไหม โอเค มาขึ้นมาบนเตียงกันมาลูกมา
อื ม
มานอนกับแม่ก็ได้ไปปิดไฟก่อนมา
ไม่เอายอป๊าป๊า
เออก็ปิดไฟรอได้
ไม่ไป
ไปปิดไฟบ้าง
มามิ ไป
เปลืองไฟ
ไป ยอป๊าป๊าได้
ฮะ ปิดไฟ ปิดไฟเลย
ไป ยอป๊าป๊าได้
ลูกจะรอเหรอ อิงแลนด์อิงแลนด์คิดถึงใคร
คิดถึงป๊าป๊า
อิงแลนด์คิดถึงใคร
คิดถึงจ้าจ๋า
อิงแลนด์คิดถึงใคร
คิดถึงป๊าจ้าจ๋า
อ๋อ
คิดถึงแม่
อืมอืม
มาอินรอ
อ๋อ
ป๊าป๊า
โอเคคิดถึงหมดเลยโอเค
คิดถึงจ้า
ออลีล่ะคะคิดถึงใครเนี่ยฮะวันนี้เนี่ยเจ้าหมาน้อยเนี่ย
จ๋า ถึง ถึง
หืมเจ้าหมา
เล็ก
โอเค
เจ๊เจ๊เจ๊จ้าจ๋า ถึงจ้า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 
ค่ะ
จับแม่ กินได้ เมื่อกี้อินแลนเป่าลูกโป่ง
ไม่เอา
ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้อินแลนเป่าลูกโป่งปาก
อืมอืมอืมมาขึ้นมาก่อนแม่มา
ไม่จับไหนนิดหนึ่ง
ฮะ ทำไม ดึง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 
ทำไมไม่แม่ปากจุดนะ อืม ด้านนำปากจูไม่เป็นหรอก
อีกแล้วนั่งใหม่ ไม่จับปากครับไม่จับปาก
รู้จัก
เหยียดขา
ก้อนปาก
อ๋อแล้วขึ้นไปทำไมอะลูก
อินลาลานาก็มา
<laughs> เองทำอะไรพี่อะ อ๋ออ๋ออย่ากระโดดนะ คนอื่นเขาอยู่ข้างล่างนะ พี่นรินทร์อยู่ข้างล่าง อย่าทำ ตีนะ
จะเดินมั่งกับหมู
ไม่โดดไม่โดด เดี๋ยวโดน เอา เดี๋ยวโดนพี่นรินทร์เห็นไหม ไม่ทำ อ่ะ เดี๋ยวแม่ตีเรียงหน้ากระดานเลยนะนรินทร์มาหาแม่